สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็หลังจากหายไข้มาก็ หิวกินนู่นกินนี่ไปเรื่อย วันนี้ก็ได้ข้าวโพดมา อยากกินข้าวโพดคลุกน้ำตาล นี่ได้มาละ มีข้าวโพด น้ำตาล เกลือค่ะ โอเค นี่ เรามาปรุงกันเลยนะ แบบแรกนี่เราใช้ ข้าวโพดที่เราฝานเสร็จแล้ว เทเข้าไป น่ากินมากนะ น้ำตาลค่ะ เทเข้าไป ความชอบนะคะ ใครอยากกินหวานใส่มันก็ได้ นี่ก็ถือว่าหวานแล้ว เกลือ อย่าเค็มมาก มันจะไม่อร่อย โอ้ น่ากินมาก